ถ้าหากใครนะครับมีปัญหาตื่นนอนมาตอนเช้านะครับแล้วมีอาการปวดต้นคอ ไม่สามารถเอี้ยวคอได้ คุณอาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการตกหมอนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยลองมาติดตามคลิปนี้กันนะครับ วิธีการดูแลตนเองนะครับหลังจากมีภาวะตกหมอนแล้วมีอาการปวดต้นคอหนึ่งเลยเนี่ยบริเวณที่ปวดเนี่ยมีลักษณะของอาการบวม แดง ร้อน หรือว่าเป็นอาการอักเสบหรือเปล่านะครับถ้ามีลักษณะตามนี้นะครับเราอาจจะต้องมีการพักก่อนไม่หันคอเยอะเป็นนอนพักกินยาลดการอักเสบแต่ประคบเย็นร่วมด้วยได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามีอาการเกร็งของคออย่างเดียวนะครับแต่ว่าไม่ได้มีอาการอักเสบที่กล่าวมานะครับเราอาจจะเริ่มใช้ในส่วนของการประคบอุ่นได้อาจจะใช้เป็นผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นเกือบร้อนบิดหมาดๆนะครับแล้วก็ประคบลงบริเวณที่ปวดเนี่ยสักประมาณ10 นาทีหรือ15 นาทีได้ครับ วิธีที่2นะครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอด้านข้างนะครับใครยืนอยู่นะครับใช้มือเนี่ยไขว้ไปด้านหลังก็ได้นะครับแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับอ้อมศีรษะมานะครับแล้วก็อาจจะก้มลงเล็กน้อยหรือว่าเอียงไปด้านข้างเล็กน้อยแล้วก็ดึงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราจะรู้สึกว่ามีอาการตึง และเราจะยืดไปจนถึงตึงแต่ว่าไม่เจ็บมากนะครับเพราะถ้าเจ็บมากเนี่ยจะเพิ่มการอักเสบได้นะครับแล้วก็ค้างไว้นะครับนับ 1-10 ช้าๆห้ามกลั้นหายใจนะครับให้กำหนดลมหายใจเข้าออกด้วยเพราะว่าการหายใจเนี่ยมีผลต่อการหดเกร็งหรือว่าการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะครับ ส่วนของวิธีที่3นะครับยืดกล้ามเนื้อคอด้านหลังจะทำในท่ายืนก็ได้แต่ว่าหลังตรงแต่ว่าไม่เกร็งคอเช่นเดียวกันนะครับจะเอามือเนี่ยประสานกันนะครับไว้ที่บริเวณท้ายทอยนะครับค่อยๆกดให้คอก้มลงมาด้านหน้านะครับนับ 1-10 ช้าๆจนถึงจุดที่ตึงนะครับแต่ว่าไม่เจ็บมากหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆผ่อนขึ้นมานะครับนับ 1-10 ถือเป็น1ครั้งทำเซตละ10 ครั้งเช้าเย็นเช่นเดียวกันครับ วิธีที่4นะครับก็จะเป็นเรายืดกล้ามเนื้อคอด้านหลังไปแล้วก็จะต้องมายืดกล้ามเนื้อคอด้านหน้าด้วยนะครับการยืดกล้ามเนื้อคอด้านหน้าเนี่ยครับก็ง่ายอีกเช่นเดียวกันนะครับเอามือประสานกันใช้นิ้วโป้งยันเชยคอขึ้นจนถึงจุดที่เราตึงนะครับถึงจุดที่เราตึงนับ1ถึง10 ครั้งไว้ทำเซตละ10 ครั้งเช้า10 ครั้งเย็นเช่นเดียวกันครับ วิธีที่5นะครับการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอกันนะครับเราจะเริ่มทำกรณีที่อาการปวดเนี่ยเริ่มบรรเทาลงแล้วนะครับเราจะมีด้วยกัน4ท่าในวิธีนี้นะครับก็คือ1เราจะเอามือ2ข้างเนี่ยครับกดบริเวณที่หน้าผากและทำเหมือนจะก้มต้านมือเราลงมานับ1-10 ครั้งไว้จะสังเกตเห็นได้ว่าคอเราเนี่ยจะไม่ขยับเลยนะครับจะอยู่ในท่าเดิมอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเอามือประสานไว้ที่ท้ายทอยด้านหลังแหงนคอไปด้านหลังแต่ไม่แหงนจริงนะครับเอามือมาต้านไว้นับ1-10 เช่นเดียวกันครับอีก2ท่าก็จะเป็นด้านข้างนะครับก็คือเอามือมายันบริเวณหูหรือว่าทำเหมือนว่าจะเอียงหูไปชนไหล่แต่ไม่ได้เอียงจริงก็คือต้านกับมือเรานะครับนับ1-10 ครั้งไว้ อีกข้างหนึ่งก็คือทำเช่นเดียวกันนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าจะต้องต้านแรงแค่ไหน ต้องบอกว่าไม่ต้องแรงมากนะครับ เอาเท่าที่พอไหวและไม่ทำให้เกิดอาการปวดมากขึ้นนั่นเองนะครับสำรวจตัวเองนะครับว่าเรามีสาเหตุจากอะไร เช่น บางคนอาจจะเกิดจากการเลือกหมอนต่ำหรือสูงเกินไป อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบางคนมีอาการไปแล้ว เช่น นอนดิ้นมากครับ แล้วมีอาการปวดต้นคอไปแล้ว เราก็อาจจะสามารถทำท่ายืดเหยียดและท่าเสริมสร้างความแข็งแรงที่กล่าวมาเนี่ยเพื่อเป็นการบรรเทาอาการและการป้องกันได้นั่นเองครับ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพ อย่าลืมมาพบหมอกันนะครับ